สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน Intro เพลง คำที่เกินจะกล่าวนะครับของวสันต์17 อันดับแรกนะครับให้คาดคาโป้ที่ช่องที่ 4 คอร์ดที่จะใช้ในการเล่นนะครับมีอยู่ 3 คอร์ด F major 7 คอร์ด C แล้วก็คอร์ด G นะครับ ท่อนแรกนะครับ ดีดสาย 1 เปล่า สาย 2 ช่องที่ 3 สาย 2 ช่องที่ 1 ตรงนี้ให้ดีดสายที่ 4 และ 3 พร้อมกันนะครับ โดยสายที่ 4 จับที่ช่องที่ 3 สายที่ 3 Hammer on ที่ช่องที่ 2 นะครับ จากนั้นให้ดีดสายที่ 2 1 ครั้ง ดีดครั้งที่ 2 ให้ดีดเบสด้วยนะครับ เบสก็คือสายที่ 4 ช่องที่ 3 จากนั้นให้ Hammer on ไปที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 สายที่ 3 เปล่า จากนั้นจับในรูปของคอร์ด C ให้ดีดไล่ลงมาจากสายที่ 5 นะครับ Hammer on ที่สายที่ 4 แล้วก็ดีดสายที่ 3 สายที่ 2 จะได้เป็น ต่อไปนะครับ ท่อนที่2ดีดเหมือนกับ ท่อนแรกนะครับ แต่เพิ่มตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้ก็คือ ดีดที่ สายที่2ช่องที่3แล้วก็ดีด สายที่1เปล่านะครับ แล้วก็มาจบที่คอร์ด C ดีดลงมาเหมือนกับท่อนแรกนะครับ 5 4 hammer on 3 แล้วก็2รวม2ท่อนนะครับ ต่อไปท่อนที่3นะครับ ท่อนที่3จะเหมือนท่อนที่1นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ให้ดีด สายที่3นะครับ3เปล่า จากนั้นดีดสายที่1ช่องที่3สาย1เปล่า แล้วก็มาคอร์ด G ให้จับเฉพาะ สายที่2ช่องที่3แล้วก็ สายเบสนะครับเบสก็คือ สายที่6ช่องที่3การดีดนะครับก็คือดีด2และ6พร้อมกัน จากนั้นดีด3 4 3 1 2 3 1 2พร้อมเบส3 4 3 2รวมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ท่อนสุดท้ายนะครับ ให้ดีด สายที่ 2 ช่องที่ 1 นะครับ สายที่ 2 เปล่า จากนั้นให้จับในฟอร์มคอร์ด G นะครับ เอ้ย ในฟอร์มคอร์ด C ให้ดีด สาย 2 และสาย 5 นะครับ 5 ก็คือเบสของคอร์ด C เบสก็คือนี่นะครับ สายที่ 5 ช่องที่ 3 ไล่ลงมาที่ Hammer on สายที่ 4 สาย 3 สาย 1 ช่อง 3 สาย 1 เปล่า สาย 2 สาย 3 สาย 2 และเบส จะได้ ก็มีแค่นี้นะครับ Intro ลองไปฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ